กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เอาเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของ trailer การอัปเดตต่างๆภายใน Battle Pass ซีซั่นที่ 3 นี้ผม และก็แน่นอนตอนนี้ตัว patch season 3 เปิดให้เราทำการอัปเดตได้แล้วผม ก็แน่นอนดูจากหลังล็อบบี้ของพี่ลิงกับผมกับด่านใหม่ Rush ก็ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตตัว patch ให้เรียบร้อยก่อนเล่นนั่นเองนะรวมถึงในเรื่องของการอัปเดต buff nerf ต่างๆ ตอนนี้ patch ภาษาไทยก็มีมาแล้ว ใครสนใจสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บหลักของ Garena Call of Duty Mobile Facebook นะ เดี๋ยวมาเริ่มกับเรื่องแรกเลยครับผมกับปืนใหม่ประจำ patch นี้ ปืน Sniper HDR สำหรับปืน HDR นี้ผมตอนนี้เพื่อนๆนะผมสามารถเข้าไปทดสอบเล่นได้แล้ว โดยการเข้าไปในห้องโหมดฝึกซ้อมสามารถเลือกปืน sniper กระบอกนี้เนี่ยในการเอามายิงเล่นกันได้ทั้งในโหมดของ MP แล้วก็โหมดของ BR stat ตัวปืนนี่ถือว่าน่าสนใจมากเลยผมdamage 91ความเร็วตั้ง26 reload แม็กศูนย์ความแม่นยำความระยะยิงครับผมก็ถือว่าเป็น snipe ที่สูงกว่าค่ามาตรฐานนะผมโดยเฉพาะถ้าเทียบกับปืน snipe meta ในตอนนี้ผมอย่างเช่นตัว DRQ3 หรือตัวRytec AMR จัดได้ว่าโอ้โหดมากเลยผม stat แล้วก็ในเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็มีภาพเปรียบเทียบให้ดูเล็กน้อยด้วยในเรื่องของ status การยิงส่วนต่างร่างกายเนี่ย damage จะคูณแรงกว่าพวก snipe ปกติมากๆครับผม นั่นก็ถือว่าการที่เราจะเลือกใช้ปืน sniper กระบอกนี้เนี่ย เอาเรื่องเลยนะ ในการต่อสู้ผมในเรื่องของการทำ damage ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญแอนิเมชันกระสุนเนี่ยเร็วจัดๆเลยในเรื่องของการใช้งานนะก็เหมาะมากเลยในการเล่นในโหมดของ Battle Royale ก็ในส่วน gameplay อันนี้เขาก็จะมีในส่วนของการเปรียบเทียบsetting ต่างๆ ถึง 3 รูปแบบให้ดูว่าแต่ละสายความแตกต่างแล้วก็การแต่งของเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง snipe น่าจับตามองเลยใน patch หน้านะ เรื่องถัดมากับอีกหนึ่งระบบใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นที่ 3 ด้วยเหมือนกันนะผมกับระบบRank Return ชื่อภาษาไทยอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเขียนว่าระบบอะไรผมก็คือระบบซึ่งเราสามารถที่จะคล้ายๆกับตัว Battle Pass Vault Return นะผมคือเราสามารถที่จะมีโอกาสได้รับของรางวัลของ rank ในซีซั่นก่อนๆได้ เมื่อเพื่อนๆผมเก็บแต้มสะสม rank ที่อยู่ในซีซั่นปัจจุบัน ก็สามารถเอาแต้มที่เราเนี่ยเล่นจาก patch ปัจจุบันนะผมมันจะได้แต้มเสริมมาด้วย ซึ่งแต้มเสริมตัวเนี้ย เราสามารถเข้าไปซื้อไอเทมต่างๆ ที่อยู่ในซีซั่นก่อนๆหน้านี้ได้ แต่เงื่อนไขในการปลดล็อกอะไรนี้พี่ลิงยังไม่แน่ใจว่ามันต้องมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าผมอย่างเช่น ถ้าเกิดจะซื้อซีซั่นนี้เราจะต้องเก็บแต้มให้ได้ถึงเท่าไหร่ ต้องมียศเท่าไหร่ถึงจะสามารถปลดล็อกได้ อันนี้ก็เป็นประมาณการคร่าวๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่ดีเลยผมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมหรือว่าเพิ่งมาเล่นได้ไม่นาน แล้วอยากได้ของรางวัลของซีซั่นเก่าๆเนี่ยแต่ว่าการที่จะปลดล็อกของรางวัลแต่ละอย่างเนี่ยต้องย้ำก่อนว่า เขาจะค่อยๆทยอยปลดนะไม่ได้ปลดทีเดียวแบบตุ้มเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้แบบของรางวัลแบบซีซั่นเก่าๆมากๆ ก็อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่สำหรับคนสายเก็บ achievement ของรางวัลต่างๆ ก็รอกันได้นะ และถัดมากับอุปกรณ์ score streak ชิ้นใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมก็จะปลดล็อกให้ใน Battle Pass ผมกับอุปกรณ์ตัวรถหุ้มเกราะเคลื่อนที่ผมปืนกลเวลสัน สำหรับรถคันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะผมมี gameplay ให้ดูด้วยเล็กน้อยในเรื่องของการใช้งานก็ถือว่า ว้าว damage นี่โคตรแรง แต่ว่าถึงแม้ว่าจะดูเยอะนะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยจากในเซิร์ฟ test มันโกงกว่านี้ผมเพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์เนี่ยก็โดน nerf มาในระดับหนึ่งก็จะมีในส่วนของแต้มในการเรียกผม 750 แต้ม เป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าใครอยากได้อุปกรณ์เกณฑ์ไว้ใช้งานนะผมก็ไม่ควรพลาดเลยนะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะผมที่มีการอัปเดตเข้ามา ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ทันตอนซีซั่นนั้น คุณอาจจะต้องรอไปถึง 3 ถึง 4 ซีซั่นเลยกว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะวนขายในร้านค้าซื้ออีกครั้งหนึ่งผมก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับของชิ้นนี้ใน Battle Pass ถัดมากับอีกหนึ่งระบบเล็กๆน้อยๆที่ตัวเกมอัปเดตเข้ามาผมกับระบบ Safe House ระบบนี้หลายๆคนก็น่าจะชอบกันมากๆเลยผมใครที่มีของมี skin ดีๆ skin rare skin สวยๆอะไร ตอนนี้เราสามารถที่จะมาตั้งโชว์อวดเพื่อนๆได้แล้วในหน้า Safe House ของเรา ก็เรียกว่าใครมีอะไรที่สวยๆเนี่ยก็งัดเอามาอวดกับเพื่อนได้ในส่วนของระบบตัวนี้ก็อย่าลืมเข้าไปปรับแต่งกันด้วยผมในส่วนของ Safe House แต่ละคนนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อิสาเซิร์ฟจีนกันนะผมเซิร์ฟจีนนี่เขามีรถพวกแลมโบกินี่มอเตอร์ไซค์เวฟฮอนด้าผมพวกนี้แบบโอ้โหแต่เซิร์ฟเรานี่ก็ เสียดายผมถ้าเกิดเอาพวก แลมโบกินี่มาใส่ได้นี่จะยิ่งเท่กว่านี้นะ เรื่องต่อมาผมกับการอัปเดตโหมดฝึกซ้อมทั้งในโหมด MP และโหมด BR รวมถึงโหมดฝึกซ้อมแบบใหม่เริ่มอย่างแรกเลยผมกับโหมดฝึกซ้อมในโหมด MP ตอนนี้ก็มีการ add-on เพิ่มขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้น เพิ่มการทดสอบต่างๆของตัวโหมด ให้เราสามารถทดสอบได้อย่างหลายอย่างมากขึ้นกว่าเดิมครับผมและในโหมด BR ก็ได้มีการ add โหมดฝึกซ้อมผมห้อง test ใหม่ ซึ่งเรียกได้ว่าว้าวเอาใจผู้เล่นสาย BR มากๆเพราะว่าหลายคนบ่นมาหลาย patch แล้วว่าเฮ้ย เมื่อไหร่โหมด BR ผมจะมีห้อง test สักที ตอนนี้ก็มาตามคำขอแล้วผมถึงแม้จะช้าหน่อยแต่ก็มาชัวร์แน่นอน ใครเป็นสาย test BR นี่ก็ยินดีด้วยผมเฮลั่นกันเลย มีทั้งทดสอบการใช้งานของตัวค่ามีทดสอบในส่วนของตัวปืนต่างๆ ในการใส่ mod ทองใครที่แบบเป็นสายวิจัย ก็ชื่นใจกันทั่วหน้าแล้ว และอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าเป็นหนึ่งอย่างที่พี่ลิง happy มากเลยผมก็คือ โหมดทดสอบ test เสมือนตาม map ต่างๆ อันนี้มีความสำคัญยังไงผมหลักๆก็คือมันเอาไว้สำหรับกรณี test ระเบิดสูตร ใช่แล้วผมเราสามารถที่จะ โยนระเบิดสูตรแล้วก็กด reload supply เพื่อสามารถหาจุดในการโยนระเบิดได้ เพราะฉะนั้นน่ะอันนี้เรียกได้ว่าในอนาคตของเราครับผมการแข่งขันถัดไปที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นผู้เล่น pro player เนี่ยปาระเบิดสูตรหรือเราอาจจะได้เห็นช็อตต่างๆที่เป็นระเบิดสูตรเนี่ยโดนแบบนั่นๆเจ๊งๆเลยผมก็คือลูกเดียวตาย2ตาย3ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะก็ถือว่าบางครั้งการโยนก็เป็นปาฏิหาริย์แล้วก็ใช้อาศัยทักษะในการเล่นพอสมควรในส่วนของการปาระเบิดนะ ถัดมากับ Easter Egg ใหม่ในโหมดของ Battle Royale แล้วก็จะเป็นอีเวนต์หลักประจำซีซั่นด้วยเลยผมกับอีเวนต์ Easter Hunter ครับผมนะก็ใกล้ช่วงเทศกาล Easter แล้วผมก็จะมีอีเวนต์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลักๆก็คือเก็บไข่ครับผมเอามาทำกิจกรรมแลกไอเทมต่างๆ และสามารถเอาไข่นี้เนี่ยไปหมุนวงล้อนำโชคได้ ซึ่งวงล้อนำโชคนี้ก็จะให้ในส่วนของตัวไอเทมกับผู้เล่นที่มาหมุนนะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวปืน supply กล่องสุ่มกระสุนหรือว่าไอเทม quest ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในอีเวนต์เลยที่เราจะได้เล่นกันใน patch ซีซั่นที่ 3 นี้ BR เนี่ยสายฟาร์มของผมก็มาฟาร์มไอเทมได้ที่ตัววงล้อนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งระบบเล็กน้อยพอน้อยผมกับการปรับเอฟเฟกต์ของการแสดงผลปากกระบอกของตัวปืนตัวปลอกเก็บเสียงตอนนี้ผมเราสามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะใช้ลายไหนผมไม่จำเป็นว่าจะต้อง fix ตายตัวเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนบ่นมาเยอะมากๆว่า พี่ครับ skin ปืนบางกระบอกครับผมหรือบางปากกระบอกเมื่อใส่กับปืนนั้นเนี่ยเวลาใส่แล้วมันทุเรศมากครับผม <laughs> ใช่ครับผมตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องความทุเรศแล้วผมทุกคนสามารถเลือกที่จะปิดเอฟเฟกต์ปากกระบอกหรือว่าเปลี่ยนเป็นลายปากกระบอกที่เราชอบได้แล้ว อันนี้ก็จะเห็นผลมากในส่วนของตัว skin ที่เป็นระดับ epic ขึ้นไป หรือว่า skin ระดับ legendary ผมก็ยิ่งทำให้ตัวปืนเนี่ยสวย หรือบางคนก็อาจจะรำคาญปากกระบอกที่มัน ยาวเกินแล้วก็เทอะทะบังหน้าจอก็สามารถที่จะ cancel ตัวนั้นออกไปได้แล้วนั่นเองครับผม แล้วก็ตามด้วยเรื่องสุดท้ายผมกับการอัปเดตในส่วนของแผนที่ใหม่ประจำซีซั่นนี้กับด่าน Rush สำหรับ Rush นี้ผมก็จะมีโซนบุกได้ 2 โซนก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาผม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นด่านหนึ่งที่เล่นสนุกมากครับผม ใครที่แบบชอบดันดันแบบวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงปั๊บปั๊บปั๊บจบจบแล้วเนี่ยก็แนะนำในการเล่นด่านนี้ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมในส่วนของการอัปเดต preview trailer ผมในส่วนของการอัปเดต patch ซีซั่นที่ 3 นี้เพื่อนๆคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับอัปเดตใน patch นี้ผมเรียกได้ว่า patch นี้อัปเดตเยอะมากทั้งฟีเจอร์ใหญ่ๆ แล้วก็ฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆซึ่งหลายคนก็รอคอยมาอย่างยาวนานผมอย่างเช่นพวกห้องฝึกซ้อมในโหมด BR พวกนี้เนี่ยก็มาแล้วสักทีผมหลังจากที่รอนานมากๆเลย เอาล่ะแล้วก็เหมือนเดิมผมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ